อัฟนานนั่งรถทัวร์ครั้งแรกใช่ไหมครับ
มันยังไม่ได้นั่งรถเรืออะไร
นี่อ่ะครั้งแรกของการนั่งรถทัวร์ ไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกันลูก ไปท่าแซะชุมพร
มอง
เออ
ไม่เห็น
ไปงานมัสยิดครับ
ไปงานมัสยิดครับ
ไปทำบุญด้วยโอเค ครั้งแรกของการนั่งรถทัวร์ครับ ครั้งแรกของการนั่งรถทัวร์ครับ นี่กี่โมง ตอนเที่ยง เที่ยงพอดีแต่มันมืด ดูด้วยเราจะไปถึงท่าแซะกันกี่โมง ใช่ไหม เพื่อน เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไปถึงท่าแซะแล้วเดี๋ยวอัฟนานจะถ่ายให้ดูใหม่ โอเคไหมเพื่อนเพื่อน โอเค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  bye bye เพื่อนเพื่อน bye bye เพื่อนเพื่อน